สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โอ้โห ตอนนี้สิครับนะ จะไปร้องขอความเป็นธรรมอีกแล้วครับ ทนายดำนะครับ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่อัจฉริยะนิยาย เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เป็นเพียงแค่คอนเทนต์ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟังเท่านั้น เอฟ ซี ครับ ล่าสุดสิครับ โอ้โหนะครับ ไอโลนะครับ เห่าหอนหน้าดูเลยนะสิครับ เห่าหอนหน้าดูเลย แล้วก็ประกาศลั่นในไลฟ์สดในช่องหอยปลากดนะทุกท่านครับ ว่านะสิครับนะ ฝากถึงดำนะครับ นะ ฝากถึงดำนะครับ ว่า อ่า เดี๋ยว เราจะทำหนังสือนะครับ ร้องขอความเป็นธรรม โอ้โห พี่เต็มประตู รถทงรถไถ หลักฐานมันชัดขนาดนี้ มึงอย่างกานาดานไปร้องขอความเป็นธรรมอีก กูก็เชื่อกับมึงแล้ว กูไม่รู้จะสรรหาคำไหนน่าจะมามาพูดกับมึงดี เพราะพวกมึงมันหน้าด้านแค่ไหนแต่ละคนแต่ละคน ฮะ ว่าพวกมึงหน้าด้านแค่ไหนแต่ละคนแต่ละคน ที่จะมาร้องขอความเป็นธรรม กูถามหน่อย นะ กูถามหน่อย หน้าด้านแค่ไหนที่จะมาร้องขอความเป็นธรรม นะครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับ นะครับ วันนี้ เอฟ ซี ครับ โหลนประกาศลั่นเลยครับว่าจะไปร้องขอความเป็นธรรมให้อีดำตับเป็ดนะครับ หลังจากที่ดำตับเป็ดนะครับ ทุกท่าน ได้ทำคดีบุกรุกป่า เข้าไปเข้าไปเข้าไปทำประโยชน์โดยที่ไม่รับอนุญาต ในพื้นที่ป่าสงวน เอฟ ซี ครับ หน้าด้านหน้าทนจริงๆครับ มึงยังเป็นจะไปจะไปร้องขอความเป็นธรรม ดูครับ คือตอนนี้ไอ้โล้นนะคือมันตกอับในฐานเรื่องนี้คือตกอับ คือหาทุกทางหาทุกวิธี เพื่อที่จะได้มาโดยเงิน แล้วก็เงินจากแม่ๆ ไอ้พวกกลุ่มพลังเละทั้งหลาย คืออะไรก็ได้ครับ ขอให้กูได้เงินมาแบบในการขอทานหลังบ้านก็ดี ในการเอาอกเอาใจก็ดี คือกูทำหมดนะ กูทำหมดนะ โล้นทำหมด ไม่สนใจอะไรนะครับ วันนี้ครับ แม่งหูดูคน เอฟ ซี ครับ หลักฐานมันเต็มประตูนะครับ หลักฐานมันเต็มประตู กูไม่รู้ครับว่ามึงจะไปร้องเรียนไปขอความเป็นธรรมเรื่องเรื่องไหลหรือว่าไปไปขอความเป็นธรรมเรื่องอะไร เรื่องป่าไม้หรือเปล่า แต่กูพูดดักไว้เลยว่าถ้ามึงไปร้องเรียนเรื่องป่าไม้เนี่ยมึงคิดผิดนะ คิดผิดมหันต์เลย นี่พูดกันโดยตรง อันนี้ถ้ามึงไปร้องเรียนเรื่องป่าไม้เนี่ยมึงคิดผิดมหันต์เลย จริงๆนะครับ มึงเอาสมองส่วนไหนคิด กูถามมึงแค่นี้แหละ ทุกท่านครับ เห็นหรือยังครับ นี่คือขบวนการที่ทำเพื่อเอาอกเอาใจ เอฟ ซี แล้วก็ขอเงินหลังบ้านจากแม่แม่ เอฟ ซี มีอยู่แค่นั้นครับทุกคน มีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับ มีอยู่แค่นั้นครับทุกท่านครับ มีอยู่แค่นี้ครับ คืออะไรอ่ะ คอนเทนต์ห้าบาทสิบบาท พวกมึงก็เอากัน กูก็งงใจพวกมึงแล้วห้าบาทสิบบาทพวกมึงก็เอากันเนาะ จริงป่ะ คือไม่เข้าใจเลยว่าอะไรกับพวกมึงวะ ห้าบาทสิบบาทก็เอากัน คอนเทนต์อะไรแบบขยะขยะก็เอากัน นะครับ นะ คอนเทนต์แบบขยะขยะก็เอากัน กูก็งงใจพวกมึงแล้ว ชีวิตกูไม่เคยเจอใครแบบพวกมึงมาก่อน นะครับชีวิตไม่เคยเจอใครแบบพวกมึงมาก่อน นะครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นก็ฝากให้คิดพิจารณาด้วยไอ้พวกที่จะทำคอนเทนต์ไปร้องเรียนขอความเป็นธรรม มึงเอาสมองอะไรคิดกันวะ ทุกท่านเห็นอะไรยังครับหมดทางไปแล้วครับอะไรก็ คือการร้องเรียนขอความเป็นธรรมมันขอได้ครับที่ครับแต่อย่าขอพร่ำเพรื่อ ขอเพื่ออะไรครับขอเพื่อยื้อเวลา นะ ที่ไปร้องขอความเป็นธรรมทุกวันนี้คือร้องเพื่อขอยื้อเวลาให้ประวิงเวลาให้มันช้าลง คือทำแบบนี้มันก็รู้มันมันก็สื่อถึงคนขี้แพ้ไอ้สิเห็นไหมครับ มันก็จะสื่อถึงคนขี้แพ้ คนในซีถ้ามั่นใจว่าไม่ทำผิดจะไปขอความเป็นธรรมทำไม ฮะ นะครับ ผมถามว่าจะไปขอความเป็นธรรมไหมอีดำมันทำผิด มึงไม่แหกตาดูล่ะ หายโลน ทำไมไม่แหกตาดูล่ะว่ามันทำผิด เออ มึงจะช่วยลูกฟาร์มมึงก็ช่วยได้มันเป็นเรื่องปกติ ของทนวยที่มันเป็นยาอ่อนนะในทานเรื่องนี้ นะครับแต่การที่ช่วยลูกฟาร์มต้องดูด้วยว่าช่วยไปลูกฟาร์มติดคุกไวติดคุกช้า ก็ต้องดู นะ เมื่อการขอความเป็นธรรมจะทำให้ลูกฟาร์มติดคุกไวหรือเปล่า จริงป่ะ นะครับจริงหรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากให้คิดพิจารณาครับทุกคน นะครับฝากให้คิดพิจารณาด้วย นะครับ ตอนนี้เป็นขบวนการที่ทำให้คดีมันช้าลงก็ไม่เป็นไรครับ นะครับมันก็จะประวิงเวลาไปเรื่อยๆครับ นะครับ มันก็จะประวิงเวลาไปเรื่อยๆของมันตามภาษาของมันนะครับตามภาษาคนที่มันยื้อเวลาเพื่อจะหากินของเงินหลังบ้าน เอฟ ซี มันเป็นเรื่องธรรมดาทุกคนอันนี้เราเราเรามองเกมก็ออก นะครับไม่ต้องเป็นอะไรมากมายเรามองเกมออกว่ามันจะมาแผนไหนมันจะมายังไงเราเราสามารถที่จะจะรู้ชัดว่าตอนนี้มันกำลังจะเดินเกมยังไงแต่พวกเราก็รู้ครับว่ามันจะเดินเกมยังไงเรารู้ครับนะเรารู้บางทีมันก็ตกกับดักของพวกเราทุกท่านทุกคน นะครับ บางทีมันก็หลงกลของพวกเราบางคนหาว่าไปชี้ช่องโหว่กับมัน ผมถามว่าไปชี้ช่องโหว่ตรงไหน นะครับ อัยการของป่าไม้เนี่ยนะครับ เขาไม่มาสนใจคำพูดพวกนี้หรอกผมบอกไว้ให้แต่บางครั้งเราต้องมาอัปเดตนะครับ เอฟ ซี เราได้ได้สดับรับชมกัน ถูกต้องไหมครับมันไม่มีการชี้โพงให้กับใครหรอกครับทุกคนจริงไหมครับ อืมเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับไอ้คำพูดในโซเชียลนะครับ เขาไม่มาสนใจครับเขาสนใจพยานหลักฐาน หลักฐานที่มันมีที่มันสู้กันเนี่ยว่าจะติดคุกไม่ติดคุกเนี่ยมันสู้ด้วยหลักฐาน มันไม่ใช่สู้กันเพื่อที่จะ คำพูดที่มานั่งพูดในโซเชียลน้ำลายโซเชียลหรอกครับทุกท่านจริงไหมครับ ก็ว่าตามพยานหลักฐานทุกคน นะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ทุกท่านครับสิ่งที่เราได้เห็นก็คือร้องขอความเป็นธรรมอีกแล้ว แม่งโคตรกระจอกเลย นะโคตรกระจอกเลย นะครับร้องขอความเป็นธรรมอีกแล้วครับ นี่คือการทำงานของทนายหัวโล้นที่พยายามที่จะขอเงินหลังบ้านเรามองออกครับเกมนี้ทุกท่านครับเรามองออกนะครับ ว่ามันจะมาแผนไหนกันอะไรกันเราเราเราเป๊ะเพราะมันเคยอยู่กับพอตอมามันเคยหลอกแดกพอตอมาแบบนี้ พูดให้ เอฟ ซี สบายใจพูดให้ เอฟ ซี สบายอ่าอ่ามีความสุข นะฮะ เอฟ ซี ก็บางคนมีไลน์ก็ทักไปขอบคุณมากนะคะทนวยที่ช่วย ที่ช่วยพ่อพระเอกนะครับมาก่อนเดี๋ยวฉันช่วยค่าน้ำมัน สามพัน นะคะ ขอบคุณครับ เป็นอย่างนี้ประจำเป็นอย่างนี้เป็นประจำเพราะฉะนั้น ผมชินแล้วกับสิ่งที่มันทำตอนนี้ผมชินแล้ว ผมบอกเลยว่าผมชินแล้วกับสิ่งที่มันทำตอนนี้ นะครับ เออเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับเราชินกันได้แล้วครับ นะครับทุกท่านรอติดตามเรื่องผลกรรม นะเรื่องผลกรรม กันให้ดีๆ กรรมนะครับมันมีจริงไม่ต้องไปรอชาติหน้าทุกท่าน ชาตินี้นะครับ กรรมเรามันมีจริงนะอีดำ มึงจะทำให้เบาให้หนักเป็นเบา ยาก นะครับโอเคพี่ครับย้ำนะครับว่าคลิปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่นิยายครับนะท่านใดเข้ามาพิมพ์ชื่อโพสสามกับผมเจ้าของช่องนะครับ ไม่ขอรับผิดชอบใดๆนะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชม ใครจะพูดอะไรใครจะอะไรปล่อยมันไปครับให้มันทำไปมันยิ่งดิ้นนะครับมันยิ่งเข้าทางเราทุกคน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาต จบคลิปนะครับ